สวัสดีทุกๆคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel กันอีกแล้ว วันนี้ก็อยู่กันในเกม The Sims สี่ กับคลิป Speed Build กันอีกแล้ว ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อคลิป Speed Build ของเรากันนะ เพราะเรายังมีไอเดียอีกมากมายที่ยังไม่ได้สร้างออกมา ซึ่งในวันนี้ที่เราสร้างก็จะเป็นคฤหาสน์ที่มี ท่านผู้ชมที่น่ารักขอมานะคะ เราก็ด้วยความที่เราเป็นคนขี้เกียจคิดไง ว่าเราอยากจะสร้างอะไรดี เพราะว่าในหัวเราก็ไม่มีอะไรเลยในช่วงนี้เราก็เลย ได้รับคำแนะนำมาจากท่านผู้ชม แล้วก็มาสร้างให้ทุกคนได้ดูกัน ในที่นี้ก็คือ เอ่อ คุณผู้ชมคนนั้นเขาขอไว้ว่าขอเป็น คฤหาสน์ของยุคกลางหรือไม่ก็เป็นคฤหาสน์ยุโรปอะไรเงี้ย ซึ่งพอเราไปทำการค้นคว้าค้นหาแหล่งอ้างอิงมาดูนะ เราก็พบว่าไอ้คฤหาสน์ในยุคกลางอ่ะ มันจริงๆแล้วยุคกลางมันจะเป็นอารมณ์แบบคนรวยไปเลย ไม่ก็คนจนไปเลยอ่ะ ถ้าจะเป็นคนรวยใช่ไหม เขาก็จะอยู่กันในแบบเหมือนในปราสาทในวังอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนจนก็จะเป็นบ้านที่แบบติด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 กัน สไตล์แบบทูเดอร์อะไรทำนองนั้น แต่มันไม่มี อะไรที่เรา ในหัวแบบว่าคิดว่ามันจะอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรขนาดของการเป็นคฤหาสน์ได้คือแบบมันใหญ่แบบเป็นปราสาทไปเลยอ่ะ เราก็เลย เกิดอาการกลัวนิดหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่เคยสร้างอะไรที่ใหญ่ขนาดแบบเป็นปราสาทได้ขนาดนั้นน่ะ ก็เลยยังไม่ได้สร้างเป็นคฤหาสน์ในยุคกลางนะ ก็เลยขอมาสร้างเป็น คฤหาสน์สไตล์ยุโรปแทน อันนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากบ้านหลังหนึ่งใน Pinterest อีกแล้ว ก็เราก็ไม่ได้ก๊อปเขามาทั้งหมดนะ เราก็ดูว่า เออส่วนมากแล้วคฤหาสน์ในยุโรปถ้าแบบว่ายุคเก่าหน่อยมันจะมี มันจะมีห้องที่ยื่นออกมารูปทรงแบบหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมอะไรเงี้ย เหมือนที่ทุกคนเห็นที่มันยื่นออกมา แล้วก็มีหลังคาแหลมๆแบบโค้งๆขึ้นไป เราก็เลยก๊อปตรงนั้นมานะ แล้วก็เอามาใส่ในบ้านเราให้มันดู เข้ากับสถานการณ์มากยิ่งขึ้น คือจริงๆแล้วในเกม The Sims สี่เนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การสร้างบ้านในเกม The Sims สี่นะมัน ก็ค่อนข้างมีความหลากหลายเป็นไปได้หลายแนวทางนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ เป็นอะไรที่อิสระในการสร้างได้ขนาดนั้น มันจะไม่ได้เหมือนแบบเป๊ะๆ หรือว่าแบบสามารถทำให้มันออกมาอย่างตามที่ใจหวังได้ คือเราก็อยากจะสร้างให้มันเหมือนแบบเหมือนมากๆเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็จะดูดีไง แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้นะ มันก็ได้ออกมาประมาณนี้ ซึ่งเราก็ค่อนข้างภูมิใจนะ ในรูปส่วนมากที่เราเห็นถ้าเกิดว่าเป็นคฤหาสน์ มันก็จะแบบมีกระเบื้องมุงหลังคาที่สีอ่อนๆ ไม่ก็สีเข้มๆไปเลย แต่ว่าด้วยความที่เราทำบ้านที่มีลักษณะของหลังคาที่สีเข้มมาเยอะแล้ว เราก็เลยลองใช้สีอ่อนดูนะ แล้วตรงนี้คือเราก็ทำการพลิกบ้าน เพราะว่าตอนแรกที่บ้านหันไปทางด้านหน้าถนนน่ะ มันมองไม่เห็นมันมืดมากเลย เพราะแสงมันเข้ามาทางด้านหลังบ้านนะ ก็เลยต้องทำการหมุนบ้านมาตั้งตรงนี้หน่อย เราจะได้เห็นหน้าบ้านชัดๆ ของในบ้านนี้ด้านนอกส่วนมากเราจะใช้เป็นของภาค Discover University ก็คือพวกหน้าต่างประตูอะไรเงี้ย ก็คือใช้ของภาค Discover University ทั้งหมดเลย ถ้าเกิดว่าใครเล่นเกม The Sims สี่ แล้วมีภาค Discover University ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีมหาวิทยาลัยสองอัน ก็คือ Foxbury กับ Britechester เอ่อ สไตล์ของ Britechester เนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์แบบมหาลัยเก่าแก่เป็นยุโรปหน่อยใช่ไหม ซึ่งมันก็มาพร้อมกับประตูและหน้าต่างที่สวยมาก แล้วก็เข้ากับบ้านหลังนี้แบบมากๆ เราก็เลยเอามาใช้นะ ที่จริงแล้วคฤหาสน์ในยุคกลางหรือว่าคฤหาสน์ในยุโรปหรือว่าคฤหาสน์ที่มีแนวทางการแต่งเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสไตล์แบบหรูหรา extra อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครมีภาคเสริมที่เป็นภาคแวมไพร์มันก็น่าจะดีนะ เพราะว่าในภาคแวมไพร์มันมีแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ที่รูปทรงเก่าแก่แล้วก็แบบอลังการนิดนึงตามสไตล์บ้านแวมไพร์ทุกคนนึกภาพปราสาทแวมไพร์ออกใช่ไหมมันก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่ดูแบบ extra มากๆเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอดีว่าเราไม่ได้ซื้อภาคแวมไพร์มานะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนซื้อเอง <laughs> ไม่ได้มีใครสปอนเซอร์แต่อย่างใดก็คือเก็บตังค่าขนมซื้อเองทุกเกมก็รอมันลดนะแล้วก็ซื้อแต่ว่าที่ไม่ซื้อภาคแวมไพร์เพราะรู้สึกว่าไม่อยากให้แวมไพร์บุกเข้ามาในบ้านตอนกลางคืนนะกลัวเห็นคนอื่นเล่นกันแล้วก็แบบมันก็ค่อนข้างแอบน่ารำคาญนิดหน่อยนะเวลามีแวมไพร์ย่องเข้ามาในบ้านตอนกลางคืนเราไม่อยากเจออะไรแบบนั้นแล้วก็เราไม่ค่อยเล่นกับซิมที่แบบไม่ใช่ซิมปกติคือเราชอบเล่นกับซิมที่เป็นซิมมนุษย์มากกว่าคือในเกม The Sims มันก็จะมีซิมแบบเอเลี่ยนมีซิมนางเงือกมีซิมเออไอซิมที่แปลกๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะแวมไพร์แล้วก็มีซิมแม่มดใช่ไหมแล้วก็คือเราไม่ได้เล่นอะไรพวกนั้นเลยคือเรามีภาคเสริม Island Living อยู่ใช่ไหมที่เป็นภาคเกาะอันนั้นอ่ะมันก็จะมีนางเงือกมาให้ด้วยแต่ว่าเราก็ไม่เคยเล่นกับนางเงือกเลยสักครั้งเพราะว่าเราเข้าไม่ถึงจริงๆอ่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสแบบก็ก็อยากจะลองเล่นอยู่นะแล้วก็อยากลองเล่นภาคอื่นด้วยแบบว่าภาคเวทมนต์อะไรเงี้ยเพราะว่าก็เป็นคนที่โตมากับแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็อาจจะชอบก็ได้แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลองเล่นเพราะว่ายังไม่มีตังค์ซื้อนะจ๊ะเพิ่งซื้อภาคเสริมอื่นไปก็ก็ตังค์หมดอยู่ช่วงนี้ <laughs> แล้วก็ตอนนี้เราก็ มาจัดการวุ่นวายอยู่กับการแบ่งผังบ้านนะ คือบ้านหลังเนี้ยมันเป็นทรงที่แบบซุปเปอร์กล่องแบบเหมือนเอากล่องมาวางซ้อนๆกันอะมัน มันค่อนข้างเป็นอะไรที่วางแผน ผังบ้านค่อนข้างยากนะ แต่ว่าก็ออกมาได้ด้วยดี คิดว่านะ บันไดตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย เพราะว่าตอนที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันค่อนข้างกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะ เราก็เลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนทีหลัง เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันในเร็วๆนี้ นี่ไง อยู่ดีๆก็แวบมาเป็นตรงนี้เลย ก็คือลืมกดอัดนะ <laughs> แล้วก็โผล่มาเป็นอย่างนี้เลย ตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็น ห้อง รับแขกที่แบบว่าเป็นทางการมากที่สุด คือในบ้านหลังเนี้ยมีห้องนอนเยอะมาก ด้วยความที่มันเป็นคฤหาสน์สามชั้น คือแบบเป็นคฤหาสน์ที่ใหญ่มากเลยนะ ถึงแม้ว่าตัวบ้านของมันอะจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับคฤหาสน์อื่นๆ แต่คือด้วยความที่มันมีสามชั้นไง ก็เท่ากับว่าเหมือน เหมือนมีพื้นที่เพิ่มขึ้นไปอีกอะ นึกออกใช่ไหม นั่นแหละ มันก็เลยทำให้มีห้องเยอะมากในบ้านหลังนี้นะ แล้วก็พยายามใช้พื้นที่ในบ้านให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดด้วยการเอาไปใส่ที่นั่งเล่น เป็นไง มีประโยชน์ไหม ก็ดี อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นที่แบบว่าใหญ่ที่สุดเลย ในบ้านหลังนี้ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น เอาไว้สำหรับรับแขกแบบเป็นทางการ เขาเรียก formal living area ก็จะมีการตกแต่งที่ใช้ไม้สีเข้ม คือเรา อยากใช้พื้นไม้อันนี้มานานแล้ว แต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ใช้สักที เพราะเรารู้สึกว่าด้วยความที่เราไม่ชอบอะไรที่มันค่อนข้างเยอะ แล้วไม้อันนี้มันเป็นไม้ที่สานกันแบบ เป็นแนวแบบลายลูกศรอะไรเงี้ย คือเราเราไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร ก็เลยไม่อยากพูดออกมา เดี๋ยวมันจะผิด นั่นแหละมันสานกันอย่างนั้นน่ะ แล้วมันก็รู้สึกว่ามันก็เยอะเกินไป แล้วก็เลยไม่เคยได้ใช้สักที แต่ว่าด้วยความที่บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านคฤหาสน์แบบยุโรปไง เราก็เลยหาข้ออ้างที่จะใช้มันได้ ซึ่งก็ขอบคุณมากจริงๆที่ได้ใช้สักที แล้วก็ผ้าม่านถ้าทุกคนเห็นก็คือเป็นผ้าม่านที่แบบว่า layer เยอะสุด คือเยอะสุดๆอะแล้วเราก็มีโอกาสได้ใช้สักที ทั้งที่เวลาเราสร้างบ้านปกติให้ซิมเราอยู่เราก็ไม่เคยได้ใช้เลย ห้องนั่งเล่นอันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นที่มีความเป็นทางการมากๆ เพราะว่าเป็นห้องนั่งเล่นที่เอาไว้รับแขก ก็คือติดอยู่กับทางเข้าบ้านเลย ตรงทางเข้าบ้านตอนนี้ตอนแรกอะเรา เราทุกคนจะเห็นว่าเราไม่ได้ใช้ archway คือปกติถ้าเกิดว่าเราจะสร้างพื้นที่ที่แบบมันไม่มีประตูใช่ไหม เราก็จะใส่เป็น เขาเรียกว่าอะไร ทางโค้งอะ เป็นประตูโค้งๆอะ ให้ซิมเดินเข้าไปได้โดยที่ประตูไม่ต้องเปิด มันเชื่อมกัน แต่ว่าทีนี้ไอ archway อันนั้นอะมัน ในที่เราดูมันไม่มีอันไหนที่มันสวยๆเลย ที่ใส่ไปมันก็ไม่สวย เราก็เลยใช้ทริคในการเอาเสามาประกบกัน แล้วก็ใส่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ใน ใน ในซิมที่มันเขียนในเมนูมันเรียกว่า spandrel อะ ก็เอามาใส่แล้วก็ทำให้มันเหมือนเป็นทางเข้าหลอกๆอะไรเงี้ย แทน archway ไปมันก็ออกมาสวยดีนะ แต่ว่าเวลาเล่นเกมมันก็จะน่ารำคาญนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เล่นโหมดที่แบบว่าเอากำแพงลงมาทั้งหมดอะ ไอเสาอะมันก็จะยังอยู่ไง มันก็จะตั้งโดอยู่อย่างนั้นอะ มันก็จะไม่ไปไหน ถ้าเกิดว่าใครขี้รำคาญก็จะเห็นมันตั้งอยู่อย่างนั้น แล้วมันก็จะน่ารำคาญมากเลยนะ เนี่ย ตามที่ทุกคนได้เห็นว่าเสามันก็ยังอยู่ถึงแม้ว่าเราจะเอากำแพงลงหมด มันก็น่ารำคาญนิดนึงนะ แต่ก็เพื่อความสวยงามค่ะ อันนี้จะเป็นห้องกินข้าวแล้ว ห้องกินข้าวของบ้านหลังนี้จะอยู่แยกกับห้องครัวเพื่อความเป็นสัดส่วนของบ้านมากยิ่งขึ้น เราก็ เห็นว่ามันมีพื้นที่ ยื่นออกมาเป็น มุมมุมใช่ไหมคะ เราก็เลยใส่เปียโนเข้าไป เพราะว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ แล้วแบบบ้านยุโรปอะเนาะ ยุคกลางเขาก็คงจะแบบว่ามีความสุนทรีในการเล่นดนตรีหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละ แต่ก็เป็นบ้านคนรวยไง เขาก็น่าจะเล่นเปียโนกันแหละ เราก็เลยจัดการใส่แกรนด์เปียโนไปให้เขาตัวหนึ่ง เพื่อความ รื่นเริงสำราญใจอะไรประมาณนี้ แล้วก็โต๊ะกินข้าวที่ใหญ่มากๆ แล้วเราก็ใช้พรมจากภาค Get Famous ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนในเร็วๆนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าพรมที่เราวางไปตอนนี้นะมันช่างไม่เข้ากันเอาซะเลย ด้วยความที่โต๊ะกินข้าวมันเป็นโต๊ะแบบยาวๆไง แต่ว่าพรมที่เราวางไปตอนแรกอะมันเป็นพรมที่เป็นลักษณะแบบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วมันก็แบบ ดูไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวเราก็เลยจะเปลี่ยนไปทีหลัง แล้วก็ในห้องกินข้าวนี้ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรให้มัน รกรุงรังมาก เพราะเราอยากให้มันมีความเป็นทางการ เราก็เลยไม่ได้ใส่ของตกแต่งอะไรเข้าไปเยอะมากนะคะ ก็จะมีแบบว่าพวกรูปภาพ โต๊ะวางของ แล้วก็น่าจะใส่ต้นไม้ไปอันนึง แล้วก็มี ตู้วางถ้วยชามสองอัน ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่แบบนานมากเลยว่าจะใส่อะไรเข้าไปตรงมุมนี้ดี เพราะนึกไม่ออกจริงๆว่าจะใส่อะไร สุดท้ายก็เลยใส่เป็นตู้ใส่ถ้วยเข้าไป ตรงนั้นก็จบแล้ว แล้วก็ตรงนี้จะเป็น คิทเช่น ห้องครัว เราทำห้องครัวโดยใช้ ไอเตาอบแล้วก็ ตู้เย็นแบบโบราณ คือ มันเป็นสไตล์แบบดูเหมือนไม่ใช่ตู้เย็นหรือว่าเตาในยุคใหม่ คือในเกม The Sims มันก็จะมีเตาให้เลือกหลายแบบใช่ไหม แต่ เออเราเวลาเราสร้างบ้านอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นในสไตล์ยุคเก่าใช่ไหม เราจะชอบใช้ไอ้ตู้เย็นกับไอ้เตาอันนี้มาก เพราะมันให้ความรู้สึกเข้ากันได้ดีของบ้าน แล้วเราก็ใส่เป็นโต๊ะกินข้าวเข้าไปตรงกลาง เป็นเหมือนกับพื้นที่นั่งกินข้าวเล็กๆ แบบกินข้าวไม่จริงจังอะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้าเกิดว่า ทำแค่อาหารกินคนเดียวแล้วจะไปนั่งในโต๊ะยาวในห้องกินข้าวมันก็คงจะดูหว่าเหวน่าดู แล้วก็เลยจัดการใส่เป็นโต๊ะกินข้าวเล็กๆให้ไป แล้วตรงเคาน์เตอร์เราก็ตกแต่งนิดหน่อยให้มันดูมีของวางให้ดูไม่ว่างเกินไป เราไม่ชอบอะไรที่มันว่างเกินไป เราชอบอะไรที่มันรกแบบพอดี <laughs> ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นแค่ไอ้ด้านหลังของบ้านอะมันไม่ได้เป็นพื้นที่อะไรเลยนะ มันเป็นเหมือนแค่ระเบียงเฉยๆแค่นั้นเอง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทางเข้าของบ้าน เราตกแต่งเป็น centerpiece ของวางกลางบ้านแค่นั้น แล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่นนิดหน่อยตรงข้างหน้าห้องกินข้าว เท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นแค่ทางเข้าของบ้าน แล้วก็ไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไป จริงๆแล้วทางเข้าของบ้านทุกคนมีอะไรกันอะ โอ้บ้านเรา เราไม่ได้อยู่บ้านนะ เราอยู่หอพัก ทางเข้าของห้องเปิดประตูมาก็เจอเตียงนอนเลย แล้วก็ปลายเตียงก็เป็นชั้นวางรองเท้าเยอะๆๆๆแต่ว่าด้วยความที่บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านใหญ่ไง เปิดประตูเข้ามาก็ต้องเจออะไรที่มันมโหระทึกหน่อย ที่แบบว่ายิ่งใหญ่มาก ก็เลยจัดการใส่แจกันดอกไม้เข้าไป แล้วก็ตรงนี้เองก็เพิ่งสำเนียกได้ว่า เออ เราไม่มีห้องน้ำชั้นล่างบ้านเลยนี่นา เราก็เลยต้องทำการปิดไอ้ตรงทางเข้าตรงนั้นนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นห้องน้ำแทน จริงๆแล้วการที่มันไม่มีห้องน้ำข้างล่างบ้านอ่ะ มันก็ไม่ได้อะไรหรอก เพราะว่าจริงๆแล้วซิมมันก็สามารถเดินขึ้นไปใช้ห้องน้ำข้างบนบ้านได้ใช่ไหม แต่ว่าทีเนี้ยเราจากประสบการณ์ที่เล่น The Sims มาทั้งหมด หก ปีนะ เราก็รู้สึกว่าการที่มีห้องน้ำชั้นล่างนี่มันเป็นอะไรที่มีความหมายมากเลยนะ เพราะว่าซิมแบบปวดฉี่จะตายแล้วอะ <laughs> ไม่ต้องให้มันเดินขึ้นบันไดหรอก ให้มันได้มีห้องน้ำอยู่ด้านล่างเถอะ ก็ ก็ดีนะ นั่นแหละ แล้วเราก็ย้ายขึ้นมาทำห้องด้านบนบ้านแล้ว โห จะบอกว่าบ้านหลังเนี้ย ห้องนอนเยอะมากมากแบบมากแบบกอไก่ล้านตัวคุณสามารถยัดซิมเป็นสิบตัวได้ในบ้านหลังเนี้ย คือแบบห้องนอนเยอะมาก แล้วคือแต่ว่าตกแต่งก็สไตล์คล้ายๆกันนะ เพราะว่าบ้านมันมาโทนสีนี้แล้วเราก็ไม่อยากจะตกแต่งอะไรให้มันหลุดธีมไปมากกว่านี้ มันก็จะดูไม่เข้ากัน เราก็เลยทำห้องนอนออกมาให้มันสีคล้ายๆกันนะมันอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่เราไม่ได้คิดว่าห้องนี้น่าจะเป็น master bedroom นะ แต่ด้วยขนาดที่ใหญ่ขนาดเนี้ย คุณจะมองว่ามันเป็น master bedroom ก็ได้ ก็ไม่ผิดอะไร เพราะว่ามันใหญ่มาก คือแบบมีพื้นที่ให้พอเตะบอลได้อะ เอาตะกร้อมาซ้อมในนี้ก็ได้อะ ถ้าว่างอะ <laughs> ก็คือพื้นที่เยอะมากเลย แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ด้วย ถ้าถามว่าทำไมใช้คอมพิวเตอร์กากขนาดนี้ เราคิดว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านยุคเก่า แล้วเราก็ไม่อยากจะใส่คอมพิวเตอร์ใหม่ให้มันไปดูแบบขัดหูขัดตา คือแบบทั้งบ้านเฟอร์นิเจอร์ การตกแต่งรูปภาพผ้าม่าน มันมาแบบมันส่งมาให้เป็นแบบเป็นธีมเก่าแล้วไง ถ้าเกิดว่าเราไปใส่คอมพิวเตอร์จอ slim เข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะดู ผิดแปลก มันจะดูอะไรเอ่ยไม่เข้าพวกคอมพิวเตอร์ไงจะใครละอะไรเงี้ย แล้วก็เลยใส่เป็นคอมพิวเตอร์จอนูนเข้าไปนะ <laughs> เหมือนตอนที่เราใช้ตอนเด็กๆก็หน้าตาประมาณนี้นี่แหละ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำในห้องนอนใหญ่ ก็จะเป็น double sink เหมือนที่เราชอบทำเวลาเราทำห้องนอนใหญ่เราก็จะชอบใส่ double sink เพราะว่าพื้นที่มันเหลือไม่ใช่อะไร แล้วเราก็ตัดสินใจวางอ่างน้ำไว้ตรงกลางห้องเลย เพราะเรารู้สึกว่ามันก็ขวางหูขวางตาดี <laughs> เราเล่นค่ะทุกคน เพราะมันก็ตามแบบว่าเวลาเราดูซีรีส์อย่างเรื่องซาบีน่าใช่ไหม ห้องน้ำของมันก็จะแบบว่ามีอ่างน้ำวางอยู่ตรงกลางห้องอาบน้ำเลยอะไรเงี้ย ก็แบบก็ก็ดูดีแต่ตามหลักความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ควรจะมาอยู่ตรงกลาง เพราะว่ามันขวางทางเดิน มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะ ก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่แต่ว่าเล็ก งงไหม งง พูดจาอะไรงงๆอยู่แล้ว เป็นห้องนอนเตียงคู่แต่ว่าขนาดเล็กลงมาหน่อย ก็จะไม่ได้มีอะไรมากในห้องนี้ ก็จะเป็นห้องนอนที่เอาไว้สำหรับนอนได้เฉยๆ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องนอนนี้ก็จะมีที่นั่งเล่นปลายเตียง มีตู้เสื้อผ้า มีห้องน้ำในตัวที่สามารถใช้งานได้ คุณสามารถเอาซิมเข้ามา แล้วก็อยู่ในห้องนอนนี้ได้โดยที่ไม่มีปัญหา เพราะว่ามีสิ่งรองรับทุกอย่างให้ครบถ้วนแล้ว มีทั้งตู้เสื้อผ้า มีทั้งที่นั่งเล่น ห้องน้ำในตัว ครบจบทุกอย่าง แต่ว่าห้องนี้มันก็จะไม่ได้เหมือนห้องอื่นๆ เพราะว่ามันเป็นห้องที่เป็นเตียงคู่ แต่ว่ามันขนาดเล็กลงมาแค่นั้นเอง ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วเราก็ย้ายไปต่อกันที่อีกห้องหนึ่ง ห้องนี้รู้สึกจะเป็นห้องเตียงคู่อีกแล้ว ที่ขนาดก็พอๆกับห้องที่ติดๆกัน เราคิดไว้ว่าจริงๆไอ้สองห้องเนี้ย ด้วยความที่มันแต่งมาแบบสไตล์ธรรมดาธรรมดา คือสไตล์เหมือนกับบ้าน เราไม่ได้พยายามที่จะคิดว่าห้องนี้มันควรจะเป็นของใคร คือปกติเวลาเราสร้างบ้านเราก็จะคิดไว้ก่อนแล้วว่าห้องนี้มันน่าจะเป็นของใคร เป็นของลูก เป็นของพ่อ หรือว่าเป็นของแม่ เป็นของเด็กผู้ชาย หรือเป็นเด็กของผู้หญิง อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าห้องนี้เราไม่ได้คิด เราก็เลยคิดว่าจริงๆใครจะมาอยู่ในห้องนี้ก็ได้ เราก็เลยไม่อยากจะใส่อะไรที่มันบ่งบอกตัวตนของซิมมากเกินไปเท่านั้นเอง แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำที่ชั้นสาม ซึ่งบอกเลยว่าชั้นสามเป็นอะไรที่คิดนานมากว่าฉันจะทำให้ใครดี เพราะว่าตอนนี้ห้องนอนในบ้านอ่ะมันมีใหญ่ๆไปแล้วสามห้องอ่ะ แล้วคือแบบถ้าเล่นจริงๆอ่ะมันสามารถใส่ซิมไปได้หกตัว แล้วใครมันจะเล่นซิมทีละหกตัวนี่มันปวดหัวมากเลยนะ เราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ย แล้วชั้นสามมันเหลือห้องนอนอีกต้องแบบสองห้องที่ใส่ได้ เราก็เลยไม่รู้จะใส่อะไรลงไปนะ แต่ว่าเราก็ตัดสินใจทำห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom ไปเลย ห้องที่ทุกคนเห็นอยู่ที่เตียงสีเขียวเนี่ย เราตีความว่ามันเป็น Master Bedroom เพราะว่าห้องมันใหญ่มาก แล้วมันก็ใหญ่มาก พูดซ้ำไหม ซ้ำเนาะ <laughs> นั่นแหละ คือมันก็มีเตียงคู่ที่แบบว่าดีมาก แล้วก็มีพื้นที่เยอะมาก เรา ตอนแรกว่าจะใส่พื้นที่นั่งเล่นตรงปลายเตียงเข้าไปตรงนี้ตามที่เห็น แต่พอเราคิดๆแล้วมันดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าซิมไม่ใช่ซิมหรอก <laughs> เราชอบคิดในตามหลักความเป็นจริงว่าถ้าคนตื่นมาแล้วเดินสะดุดเก้าอี้นี่มันจะเป็นยังไง มันก็คงจะเจ็บน่าดู แล้วก็เลยทุบมันออกไปนะ ก็เลยปล่อยไปเตียงให้มันโล่งๆ ให้มันเดินได้ไม่สะดุดละกัน แล้วก็ใส่เป็นโซฟาเข้าไปตรงข้างๆเตียงแทน ก็คือในห้องนี้ก็มีพื้นที่นั่งเล่นเหมือนเดิม แต่แค่ไม่ได้อยู่ปลายเตียงแล้วเท่านั้นเอง เราก็ใส่ของตกแต่งเล็กๆน้อยๆเข้าไป แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่เราคิดไว้แล้วว่าเราจะให้ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนของเด็กผู้หญิง ตอนแรกเราว่าจะใส่เตียงเดี่ยวเข้าไป แต่เรารู้สึกว่าโอ้โห บ้านคุณหลังใหญ่ขนาดนี้ทุกห้องมีเตียงคู่หมดเลย ห้องนี้จะน้อยหน้าไม่ได้เด็ดขาด ถึงแม้ว่าจะเป็นห้องนอนของลูก ลูกสาวหรือลูกชายก็ตามที่ชอบสีชมพูเนี่ย มันก็ควรจะเป็นเตียงคู่เหมือนกัน เราใส่เตียงคู่เอาไว้ชิดกับกำแพง เออ ตามทฤษฎีแล้วเนี่ย ที่เราใช้มานะ ซิมมันอะจะสามารถขยับตัวไปอีกฝั่งได้ที่ติดกำแพง คือปกติถ้าเกิดว่าเราวางเตียงเอาไว้ชิดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเป็นเตียงคู่อะซิมมันจะเดินอ้อมไปอีกฝั่งไม่ได้ ทำให้มันเข้าไปอีกฝั่งไม่ได้ แต่แบบบางทีมันก็ทำได้อะ คือแบบเราเซตให้มันนอนฝั่งไหนใช่ไหม มันก็จะขยับตัวไปนอนฝั่งนั้น มันจะแบบนั่งบนเตียงแล้วมันก็สไลด์ตัวไปอีกฝั่งได้อะ เพราะฉะนั้นห้องนี้ตามหลักการแล้วเนี่ย มันควรจะนอนได้สองคนโดยที่ไม่มีปัญหา ถ้ามันมีปัญหาแสดงว่านอนได้แค่คนเดียวนะคะ <laughs> เออ พูดจาเหมือนมีหลักการ <laughs> นั่นแหละ ก็ตกแต่งกันเสร็จแล้วสำหรับห้องนอนเด็ก เราก็ติดผ้าม่านสีชมพูเข้าไปให้มันเข้ากันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องนอนสำหรับแขกแบบห้องนอนสำหรับแขกจริงๆอ่ะ เพราะว่าเราใส่เป็นเตียงแยกสองอันนะ คิดไว้ว่าน่าจะเป็นสำหรับเพื่อนของคุณลูกห้องตรงข้าม ก็เลยใส่เป็นเตียงเดี่ยวเข้าไป ก็ให้สามารถนอนได้สองคน แล้วก็ใส่ตู้เสื้อผ้าเข้าไป มันเหมือนอะไรรู้ไหมทุกคน มันเหมือนห้องนอนในค่าย แบบเวลาเราไปแคมป์ลูกเสือ หรือว่าไปค่ายต่างจังหวัดอะไรเงี้ย มันก็จะมีห้องลักษณะอย่างงี้ มันเหมือนโรงแรมไหม มันเหมือนห้องนอนโรงแรมไหม ก็คล้ายๆนะ คือมีเตียงคู่กันสองอัน แล้วก็มีที่วางของคู่กันสองอัน แล้วก็จบ <laughs> ตรงนี้พื้นที่ที่เหลือเล็กๆ ตรงนี้เราจะทำเป็นสตูดิโอวาดภาพ เพราะว่ามันมีหน้าต่างที่ใหญ่มากๆ เราก็คิดว่าแสงมันก็น่าจะดีมากๆ เราก็เลยจัดการใส่ขาตั้งแคนวาสเข้าไป แล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่นให้สำหรับซิมเล็กน้อย เราใส่พื้นที่นั่งเล่นไปเยอะมากในบ้านหลังนี้ แล้วก็ แล้วก็เปลี่ยนมันให้กลายเป็นมุมสำหรับวาดภาพเท่านั้นเอง แต่ส่วนที่เป็นปัญหาจริงๆเนี่ยก็คือในพื้นที่ของทุกชั้นอะจะมีที่ว่างอยู่ เราก็พยายามใส่พื้นที่นั่งเล่นไปตามที่ทุกคนเห็นในแต่ละชั้นเพื่อให้มันไม่ดูว่างเกินไปจริงๆมันก็สามารถปล่อยว่างได้แต่เรารู้สึกว่ามันช่างขัดหูขัดตาซะจริงนะ เราก็เลยใส่ให้มันเต็มๆไปเลยจะได้จบเรื่องแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องขัดหูขัดตา แล้วก็ห้องน้ำในบ้านหลังนี้เกือบทุกห้องเลยนะ หน้าตาก็จะเหมือนกันทั้งหมดเลย เพราะว่าเราสร้างห้องน้ำไม่เก่งเอาซะเลย แล้วก็ตรงนี้เราเริ่มออกมาตกแต่งข้างนอกของบ้านแล้ว ข้างนอกของบ้านหลังนี้เราจะบอกว่าเราใช้ debug object ค่อนข้างเยอะนะ ก็คือเป็นของฟรีที่อยู่ในเกมที่เราสามารถปลดล็อกได้ด้วยสูตร บี บี ดอท โชว์ live edit object แล้วก็ บี บี ดอท โชว์ hidden object เดี๋ยวเราจะใส่สูตรเอาไว้ใน description box ข้างล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาไปใช้มันก็จะมีแบบว่าพวกต้นไม้ที่เหมือนกับในเกมแหละ แต่ว่าฟรีอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้ต้นไม้เลื้อยที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นต้นไม้ที่ต้องเสียตังค์นะ อยู่ในภาค Get to Work ช่วงนี้เราค่อนข้างที่จะชอบใช้ไอ้สิ่งนี้นะ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกว่าเหมือนเป็นบ้านหลังเก่าดี คือบ้านหลังเก่าที่มีต้นไม้เลื้อยจนแบบไม่รู้จะเลื้อยไปไหนแล้วอ่ะ มันก็เลยเยอะขนาดนี้ มันก็ทำให้บ้านรู้สึกได้ถึงความร่มรื่นแล้วก็ดูไม่จืดชืดนะ เพราะว่ากำแพงนอกบ้านเราทำมันออกมาเป็นสีเดียวกันหมดเลย ก็คือมันจะออกเป็นแบบสีครีมๆเหลืองๆอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันจืดไปหน่อย เราก็เลยใส่เป็นไม้เลื้อยเข้าไปตรงกำแพง แล้วเราก็ใส่อย่างที่บอกไปว่าต้นไม้ในโหมด debug เยอะมาก แล้วตอนนี้ก็คือก็หาอยู่ว่าจะใส่ต้นไม้อะไรดีที่มันเข้ากับบ้านนะ เพราะว่าต้นไม้มันมีแบบเยอะมากเลื่อนทั้งวันนะบอกเลย <laughs> ก็ก็ไม่ถึงทั้งวันนะก็แต่ก็นั่งเลื่อนอยู่ประมาณสิบยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยก่อนจะหาต้นไม้ต้นที่อยากได้เจอ ไอ้ต้นไม้อันเนี้ยไอ้พุ่มไม้เตี้ยๆมันเป็นพุ่มไม้ที่ไม่มีอยู่ในโหมดซื้อทุกคน ถ้าทุกคนจะอยากใช้ทุกคนต้องเข้าไปในสูตรที่เราบอกแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมา ถ้าแบบไปไล่หาดูในแคตตาล็อกธรรมดามันจะไม่มี เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ในโหมด Live Edit ก็นั่นแหละ ข้อดีของการใช้สูตรเราก็จะได้ใช้ต้นไม้ฟรีแล้วก็ได้ต้นไม้เพิ่ม <laughs> ก็ดีนะคะ แล้วเราก็ใส่ต้นไม้ไปเยอะมากเลยบ้านหลังนี้ สุดท้ายแล้วรู้สึกเหมือนบ้านอยู่กลางป่าเลยอะ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้อยู่กลางป่านะ แต่ว่าเราอยากให้ความรู้สึกร่มรื่นกับบ้าน มันก็เลยออกมารกประมาณนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ดูรกเกินไป เราก็พยายามทำให้มันยังดูเป็นระเบียบอยู่ แต่เรารู้สึกว่าบ้านมันก็ไม่ได้อยู่กลางป่า แต่มันก็เหมือนมีความรู้สึกว่ามันอยู่กลางป่า เออ เราเริ่มอธิบายไม่ถูกแล้ว แต่ก็นั่นแหละ เราชอบให้มันร่มรื่น กิจกรรมหลังบ้านของบ้านหลังนี้จริงๆไม่ได้มีอะไรมาก รู้สึกว่าเราจะใส่เป็นโต๊ะปิกนิกไปสองอัน แล้วก็มีมังกี้บาร์ให้สำหรับซิมเด็ก สามารถห้อยโหนตีลังกาได้ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันในอีกไม่ช้านี้ ที่ไม่ได้ใส่กิจกรรมหลังบ้านเยอะเพราะว่าเราดันมาสร้างบ้านหลังนี้ในล็อตที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะ มันก็เลยไม่ค่อยได้มีพื้นที่อะไรเยอะแยะให้สำหรับใส่กิจกรรมหลังบ้านอะไรเข้าไปมากมายขนาดนั้น มันก็ได้ประมาณนี้ แต่ถามว่าเรารู้สึกโอเคไหมกับผลลัพธ์ที่ออกมา เราว่ามันก็เหมาะกับบ้านหลังนี้ดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคฤหาสน์ที่มีความเก่าแก่นิดหน่อย ถ้าไปใส่อะไรที่มัน ดูเยอะมากกว่านี้มันก็จะดูไม่เข้ากันแล้ว แล้วตอนนี้เราก็นั่งเรียงต้นไม้ทีละต้นอยู่ให้มันกลายเป็นรั้ว คือจริงๆมันจะมีรั้วที่สามารถลากแล้วก็จบได้เลย แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่สวยนะ <laughs> เราก็เลยมาใช้ไอ้พุ่มไม้นี้แทน แต่ข้อเสียก็คือเราต้องมานั่งไล่กดเรียงทีละอันนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลา แต่เพื่อแลกกับความสวยงาม บอกเลยว่าเรายอมได้นั่นแหละค่ะ แล้วก็เก็บรายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆให้บ้านมันดู เข้ากันได้ทั้งหมดนะ จะได้ไม่ดู ผิดแปลกไป อะไรมากมาย เราอยากให้บ้านมันดูเข้ากันได้ดีมากที่สุด แล้วก็ติดไฟตอนกลางคืน เพื่อที่บ้านจะได้ไม่ดูเหมือนบ้านผีสิงจนเกินไป ก็ไม่ได้ติดไฟเยอะมากมาย ติดแค่ตรงทางเข้าบ้าน แล้วก็ดันไปเจอไอ เสาไฟอันนี้น่ารักมาก ก็เลยหยิบมาใส่ซะเลย จบกันไปแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ้านหลังนี้จะโพสต์อยู่ใน Gallery Gallery ID ก็จะใส่เอาไว้ข้างล่างเลย แล้วก็ถ้าใครมีไอเดียสร้างบ้านอะไรอีกก็บอกกันมาได้เลยในคอมเมนต์วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย